การหาพื้นที่แรเงาของตุ๊กตาหิมะ จากวงกลมสามวงทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอเคอันนี้เป็นการหาพื้นที่นะครับแรเงานะฮะวงกลม สองรูปที่เขาให้มาครับ เขาบอกว่าวงกลมสองรูปนี้อยู่ภายในวงกลมใหญ่นะครับซึ่งวงกลมแรกนะจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับวงกลมเล็กๆนะฮะก็คือ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด เซนแล้วก็เส้นที่สองนะครับก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ สองจุดหก เซนติเมตรนะครับ รวมแล้วตรงนี้สองอันนี้รวมกันก็จะกลายเป็น สี่จุดอะไรครับสี่เซนติเมตรนะครับโอเคไหมครับนี่คือเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมใหญ่ งั้นสรุปว่าวิธีการก็คือเราจะต้องหาอะไรครับ หาพื้นที่วงกลมใหญ่ก่อน อ่าเดี๋ยวเราหาวงกลมใหญ่ก่อนนะครับวงกลมใหญ่รู้ไหมครับมีรัศมีเท่าไหร่เดี๋ยวหาพื้นที่ตรงนี้ก่อน อันนี้เส้นผ่านศูนย์กลางของเรานะครับก็คือ สี่จุดสี่ แสดงว่ารัศมีก็จะกลายเป็น สองจุดสอง เซนนะครับเอาวงกลมใหญ่ ลบกับวงกลมเล็กสองวงนะครับ ลบกับวงกลมวงกลมที่หนึ่งลบกับวงกลมตัวที่สองนะฮะ วงกลมที่หนึ่งนี่มีเส้นผ่านศูนย์กลางคือ หนึ่งจุดแปด นะครับแสดงว่ารัศมีนะครับ อาร์ หนึ่ง ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดเก้า นะครับนี่เอาเอาเป็น R ใหญ่แล้วกันเนาะ อาร์ สอง นะครับ อาร์ สอง ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับจาก สองจุดหก เหลือ หนึ่งจุดสาม หารสองไปนะครับนะ นั้นพื้นที่แรเงาก็จะมีค่าเท่ากับอ่าวงกลมก็ใช้สูตร พาย r ยกกำลังสองนั่นเองนะครับ ลบกับนะ พาย r ใหญ่ยกกำลังสองลบกับ พาย r เล็กหนึ่งนะฮะ พาย r หนึ่งกำลังสองลบกับ พาย r สองยกกำลังสองนะครับข้อนี้เราจะทำให้พายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ เอาทศนิยมประมาณสองตำแหน่งนะครับ เอ่อเราจะใช้วิธีการดึงตัวร่วมพายออกมาก่อนนะฮะจะได้เป็น อาร์ สองกำลังสองลบ อาร์ หนึ่งกำลังสองลบ อาร์ สองยกกำลังสองไปนะครับ เริ่มต้นแทนค่าพายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ รัศมี R ใหญ่คือ สองจุดสอง ยกกำลังสอง อาร์ หนึ่ง ก็เป็น ศูนย์จุดเก้า ยกกำลังสอง อาร์ สอง ก็เป็น หนึ่งจุดสาม ยกกำลังสองไปนะครับไม่ต้องไปกระจายนะครับค่ากระจายนี่คูณเลขเยอะมากนะฮะดึงตัวร่วมออกมาดีกว่าคูณครั้งเดียวจะง่าย ยี่สิบสองคูณยี่สิบสอง สองจุดสองคูณสอง สองได้อะไรสอง สองเป็นสี่นะฮะก็เลยเป็นสี่ แปด สี่อันนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเป็นสองตำแหน่ง อันนี้เก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ดนะ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง อันนี้สิบสาม สิบสามได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้าก็คือทศนิยมสองตำแหน่งก็เป็น หนึ่งจุดหกเก้า ไป นะฮะ รวมกันนะครับอันนี้ สองจุดสามสี่ คูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ นั้นคูณกันแล้วนะครับก็จะตอบประมาณ เจ็ดจุดสามสี่เจ็ดหก ซึ่งประมาณเอาทศนิยมสองตำแหน่งนะครับก็เป็น เจ็ดจุดสาม นะจากเลขสี่นะฮะตัวที่สามเนี่ยมันเป็นเลขเจ็ดมากกว่าห้าก็ปัดขึ้นเป็นสาม ห้านั่นเองโอเค